สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกแล้ว วันนี้เล่น Cell 13 ไม่รู้ว่าเป็นเกมแนวไหนเหมือนกัน เซลล์มนุษย์ไหม Cell 13 test Ultimate test ฮะเหมือนเป็นการ test อะไรสักอย่าง ทำอะไรอ๋อโอ้ไม่ยาก ปึ๊บ อ๋อนึกว่าร่วงลงไปตาย ไม่ยากไม่ยากเลยผ่านแล้วเนี่ย นี่ผมกดแค่ปุ่มเดินอย่างเดียวนะ โอ้ลูกบอลเราไม่มีกินเลยนะ นี่คือทำไม ไม่มีอะไร เอาจริงคือเราร่วงลงมาก็ไม่เป็นไร ก็ด่านแรกเนาะมันก็ไม่ยากมาก เราขึ้นบันไดได้ ข้างบนขึ้นได้ไหมไม่ได้ ไม่แคร์ครับ อ๋อกดปุ่มได้โอเค ปึ๊บ ยังง่ายอยู่ยังง่ายอยู่ อันนี้ผมว่าวาร์ปแน่นอนแน่นอนจริงด้วยครับ แล้วผมวาร์ปไง อ๋อกดที่ portal ได้ โอ้โห ปึ๊บวาร์ปออกมาเลย ผมเข้าใจแล้วนี่ แล้วก็วาร์ปนี่เข้าไปปึ๊บ ปึ๊บนี่ครับง่ายๆเลย ลวงลงมาเชย วาร์ปครับ นี่ โอเค อันนี้ก็ผ่านด่านแล้ว อิวเยี่ยมยอดเลย ด่านแรกง่ายมาก training ด่านสอนเล็ดบอล ก็เด้งดึงใช่ไหมไปเต็มตัวเด้งดึง โอเคครับตรงไป นี่ ปึ๊บ แล้วเราวาร์ปไปด้วย แล้วผมขอวาร์ปไปด้วยดิ ทำไมคุณไม่ให้ผมวาร์ปอ่ะ ไม่ให้เราวาร์ป ไม่วาร์ปหรอล่วงไป ไป ไม่ผมวาร์ปก็ล่วงไปเลย นี่วาร์ปไปแล้ว นี่ ถ่ายมาหมดเนี่ย เอาดิ เอาดิ โซนที่ไหนอะครับ เดี๋ยวผมโซนซะด้วย โอเค ตอนนี้ <laughs> เรียบร้อยครับ เราอยู่ในรูปเวลาที่แบบไปไหนไม่ได้แล้ว ติดตามครับน้อง เอาใหม่ เอาใหม่ แผนนี้อาจไม่ work เราอาจจะต้องไป ตั้งขวาก่อนไหม ปึ๊บ กดปุ่ม โอเค ไม่น่ายาก ปึ๊บ ผมเข้าใจแล้ว อันดับแรกดันนี่เข้าไปแบบ โอเค ปึ้ง หักปุ๊บ แล้วก็เปิดประตูมิติตอนนั้น ทีนี้เราเข้าไป ดันลูกเหลืองลงมา เอ๊ะ ปึ๊บ ดันลูกเหลืองลงไป สวย ทีนี้เราก็ดันเข้าไปครับ ตามลูกบอลไปเลย นี่ ทีนี้ลูกเหลืองก็จะมาอยู่ตรงช่องนี้ให้ น่าสงสัยว่าเราควรไปยังไงดี อ่ะ ยังไงต่อ ผ่านด่านแล้ว มันเลยเราอะ อ๋อ เข้าใจแล้ว แล้วก็มันลงมาได้ไหม ได้ ปึ๊บ ทีนี้เราเข้าไปปุ๊บ หลังจากนั้นเราดันก่อนครับ ปัก นี่ อ้าว นี่ปึ๊บเลย นี่ร่วงลงมา ปึ๊บ ปึ๊บ ออกมาฝั่งนี้ ทีเราก็ดัน ดัน ปึ๊บ ออกมาฝั่งนี้ เอ๊ะ โอเค โอเค แล้วก็ไปกดปุ่ม ไม่ได้ เอาใหม่ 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 ปึ๊บ นี่ หรือว่าอาจจะต้องดันสองกล่อง เคล็ดลับดันสองกล่อง จริงด้วย ทีนี้เราเข้าประตูมิติครับ ไปกดปุ่มแดง เอ้ย เห็นแล้วตอแตเหลือเกิน โอเค กดปุ่มรุ่นลงมา โอเค โอเค ทีนี้ปุ๊บ ดัน ดัน ทีนี้ไม่มีพลาดแล้วเนาะ ปึ๊บ นั่นแหละ คุณจะดูดทำไม ทีนี้ก็ไว้อย่างนี้ โอเค เราก็ออกมาได้พอดี หลังจากนั้นเราก็จะผ่านด่านแบบง่ายๆ ผมเก่งใช่ไหมนะครับ อันนี้แค่แบบด่าน2แล้วอย่างนานเลย โห มันยากมาก ไม่รู้จะไปยังไงเลยอ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน ดีเปล่า คิดไม่ออกเลยอ่ะ ปึ๊บ นี่ แล้วเราก็ดันไป ตึ๊บ เออ ปุ๊บ กิ้ง กิ้งไป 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 นิดเดียว อือหือ ผมท้อว่ะ ค้าง ค้างไปเรียบร้อยแล้ว ยากมาก นึกไม่ออกเลยผ่านไปไง แล้วตอนนี้คือมันค้างไปแล้วด้วยไง ก็ค้างไปเรียบร้อยครับ ไปต่อไม่ได้ด้วยผมนิดเดียวเองเกือบผ่านแล้ว ยากไปใครไหวฝากมาเล่นต่อด้วยละกันเนาะผมเล่นได้ถึงตอนนี้แล้ว ฝากทุกคน last checkpoint อะไรลองดูดิ ผมว่าจะไหวก็ได้ ขอลองอีกรอบ โอ้ no คืออะไร ปึ๊บ เรียบร้อย เคล็ดลับในการเล่นด่านนี้อยู่ตรงไหนไม่รู้เลย ปึ๊บ ดันไหม ดันดันดันเหมือนเดิมเหมือนเดิม แล้วก็ไว้ออกฝั่งนู้น เรียบร้อยครับค้างครับ มันจะยากเกินไปไหม ค้าง นี่กล่องเขียวมันค้างง่ายมาก เราต้องใจเย็นๆ เป็นแผน ปงเปงปงเปงปงเปง เราจะทำยังไง นี่มัน ทะลุไปโน่น สีเขียว อย่างนี้ป่ะ แรงมันอาจจะแบบแรงมาก ฟิว ไม่ได้ แบบเนี้ยผมว่าใช่ ได้แล้ว ได้แบบฟุกๆเลยอะบอกคำเดียว แล้วทีนี้ด่านนี้ผมจะทำยังไง อ่ะเอาเหลืองไปด้วย มันจะเอาไปยังไง โอ้โห ยากมาก ต้องบอกเลยว่ายากสุดๆ เฮ้ยเขาบอกสีส้มเด้งได้ เด้งครับ หรือเราต้องเอียงเกม อ๋อ เอียงโทรศัพท์ ไม่ใช่ ไม่ใช่เลย มันเด้งแล้วมันไม่ไปอยู่ดีอะครับ งั้นอัดให้แลนปะ ไปเลย ไปไหนก็ไป โอ้ มันไม่เด้ง ปึ๊บ drop นี่ผม drop ไปแล้ว ปึ๊บ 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 แต่ประเด็นคือมันไม่ข้ามฝั่งอะเลย ข้ามฝั่งเลยครับหนู ปึ๊บ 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 อ้าว กดปุ่มแดงเรียบร้อย โอเค พอ ถ้างั้นพอแค่นี้เลยครับ ด่านแรกก็ไม่ผ่านแล้ว เลิกเล่น ง่ายกว่า เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย